อ่านให้ฟัง สรุปแนวคิดหน่วยตอนเรื่องและกิจกรรมท้ายเรื่องของเอกสารการสอนชีววิชา หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สาม ทักษะชีวิต Life Skill หน่วยที่ หนึ่งถึงสิบห้า
ฟังครบแล้วหนึ่งหน่วยในสิบข้อ ควรตอบคำถามให้ได้ หกถึงแปด ข้อ ถ้าตอบได้ไม่ถึงควรกลับไปฟังใหม่ การอ่านให้ฟังนี้ใช้เพื่อให้นักศึกษาได้ฟังระหว่างรอรับหนังสือ หรือฟังเพื่อทบทวนเท่านั้น ดีที่สุดนักศึกษาจะต้องอ่านจากตำราฉบับเต็มค่ะ
แบบฝึกหัดหน่วยที่ หนึ่ง ข้อที่ หนึ่ง ข้อใดคือองค์ประกอบของความคิด ตอบ จุดมุ่งมั่นในการคิด ข้อ สอง คลื่นลูกที่ สอง เป็นการเปลี่ยนแปลงจากพลังความคิดของมนุษย์อย่างไร ตอบ การเป็นสังคมอุตสาหกรรม ข้อ สาม หมวกสีดำจากการคิดของมนุษย์ด้วยทฤษฎีการคิดแบบหมวกหกใบหมายถึงอะไร ตอบ ข้อควรคำนึงถึงสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเราไม่ควรทำ ข้อที่ สี่ กิจกรรมแสงไฟส่องทางแสงธรรมส่องใจเป็นกิจกรรมหลักของการคิดบวกแนวพุทธในขั้นใด ตอบ ขั้นสุขภาวะทางสังคม ข้อ ห้า บุคคลที่มีแนวโน้มของการเป็นคนคิดลบหรือเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายคือข้อใด ตอบ ไม่เคยให้เครดิตตัวเอง ข้อ หก ความคิดทำให้มนุษย์รู้จักการดำเนินชีวิตก่อให้เกิดกิจกรรมใด ตอบ การใช้ความคิดมาจัดวางระบบ ข้อ เจ็ด คลื่นลูกที่ สาม เป็นการเปลี่ยนแปลงจากพลังความคิดของมนุษย์อย่างไร ตอบ การเป็นสังคมเทคโนโลยีสารสนเทศ ข้อ แปด ข้อใดคือทักษะการคิดแบบซับซ้อน ตอบ ทักษะการประเมิน ข้อ เก้า บันไดขั้นที่หนึ่งจะช่วยทำให้เกิดการพัฒนาความคิดเชิงบวกในข้อใด ตอบ มองตัวเองว่าดี ข้อ สิบ บุคคลที่มีแนวโน้มของการเป็นคนคิดลบหรือมองโลกในแง่ร้ายมีหลายลักษณะยกเว้นข้อใด ตอบ ไม่ชอบการพัฒนาตนเอง แบบฝึกหัดหน่วยที่ สอง ข้อ หนึ่ง ข้อเท็จจริงคืออะไร ตอบ ข้อเท็จจริงคือข้อมูลที่สามารถพิสูจน์ได้ ข้อ สอง การนำเสนอเหตุผลด้วยการอธิบายมีลักษณะอย่างไร ตอบ เป็นการนำเสนอเพื่อขยายความให้เกิดความเข้าใจที่กระจ่างขึ้น ข้อ สาม ข้อใดคือหลักสำคัญในการพิจารณาหลักฐานที่ดี ตอบ ต้องมีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจนและน่าเชื่อถือ ข้อ สี่ ผู้ที่มีวิจารณญาณที่ดีมีลักษณะอย่างไร ตอบ วินิจฉัยข้อมูลต่างๆได้อย่างถูกต้องและชัดเจน ข้อ ห้า สื่อใหม่หมายถึงข้อใด ตอบ การสื่อสารที่รวดเร็วสามารถส่งสารได้หลายประเภทและไร้ข้อจำกัด ข้อ หก ข้อใดไม่ใช่ลักษณะสำคัญของผู้ที่สามารถใช้เหตุผลได้ดี ตอบ อ้างความเชื่อจากส่วนใหญ่ของสังคม ข้อ เจ็ด การใช้ภาษากำกวมเป็นการใช้ภาษาบกพร่องอย่างไร ตอบ การใช้คำที่สามารถตีความได้หลายนัยยะ ข้อ แปด ข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนการใช้เหตุผลเพื่อแก้ปัญหา ตอบ การค้นหาข้อมูลจากหลายแหล่งอ้างอิง ข้อ เก้า การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงอุปนัยหมายถึงข้อใด ตอบ การวิเคราะห์ด้วยการเก็บข้อมูลเชิงประสบการณ์ ข้อ สิบ ตรรกะวิบัติหมายถึงข้อใด ตอบ การใช้เหตุผลอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมเพื่อหลอกล่อให้ผู้ฟังยอมรับข้อสรุปที่เสนอทั้งๆที่ไม่ใช่เหตุและผลที่แท้จริง แบบฝึกหัดหน่วยที่ สาม ข้อ หนึ่ง ข้อใดถือเป็นความรู้ ตอบ จำนวนนักศึกษาจำแนกตามสาขาวิชาและหลักสูตร เปรียบเทียบย้อนหลัง ห้า ปี พบว่านักศึกษาสาขาวิชาศิลปศาสตร์ลงทะเบียนชุดวิชาทักษะชีวิตมากที่สุด ข้อ สอง การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสารสนเทศและเทคโนโลยีสารสนเทศ เครือข่ายสื่อสารโทรคมนาคมสามารถเชื่อมต่อเป็นเครือข่ายระดับประเทศ ภูมิภาคและโลก เป็นลักษณะของสังคมใด ตอบ สังคมสารสนเทศ ข้อ สาม ข้อใดคือการใช้หลักการและเหตุผลในการแสวงหาความจริง โดยใช้ข้อเท็จจริงเป็นเหตุและสรุปผลจากความสัมพันธ์ของข้อเท็จจริงใหญ่และข้อเท็จจริงย่อย ตอบ การนิรนัย ข้อ สี่ หลักพหูสูตรสุจิปุลิหรือหัวใจของนักปราชญ์ซึ่งเป็นวิธีการเรียนรู้และแสวงหาความรู้อย่างไร ตอบ การฟัง คิด ถาม เขียน ข้อ ห้า ข้อใดไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของห้องสมุดด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ตอบ ห้องสมุดสีเขียว ข้อ หก ข้อใดเป็นความรู้ที่เป็นทางการ ตอบ ความรู้ที่บันทึกไว้ในรูปแบบที่หลากหลาย ข้อ เจ็ด การพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นเป้าหมายของสังคมใด ตอบ สังคมความรู้ ข้อ แปด การเรียนรู้เป็นวิธีปฏิบัติและกิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นปกติวิสัยของบุคคลในสังคม คำกล่าวนี้แสดงถึงแนวคิดของการเรียนรู้ตามข้อใด ตอบ วัฒนธรรมการเรียนรู้ ข้อ เก้า ข้อใดไม่ใช่ลักษณะสำคัญของสารสนเทศภาครัฐ ตอบ เป็นทรัพย์สินทางปัญญา ข้อ สิบ องค์การสารสนเทศประเภทใดเป็นแหล่งเรียนรู้เฉพาะเรื่อง มักจำกัดขอบเขตตามสาขาวิชาเฉพาะหรือตามภารกิจ ตอบ ศูนย์สารสนเทศ แบบฝึกหัดหน่วยที่ สี่ ข้อ หนึ่ง การติดต่อสื่อสารผ่านเครื่องมืออุปกรณ์ใดที่มีบทบาทเพิ่มมากขึ้นในยุคดิจิทัล ตอบ โทรศัพท์เคลื่อนที่และสมาร์ทโฟน ข้อ สอง ถ้าท่านจะจำลองสภาพเรือนไทยเพื่อให้ผู้ชมสามารถเข้าไปดูห้องต่างๆภายในได้ ควรใช้เทคโนโลยีใด ตอบ ความเป็นจริงเสมือนหรือ วี อาร์ ข้อ สาม การกำหนดหัวข้อเรื่องข้อใดเฉพาะเจาะจงที่สุด ตอบ การอนุรักษ์นกเงือกในวนอุทยานเขาใหญ่ ข้อ สี่ ท่านต้องการค้นคว้าเรื่องเกี่ยวกับการอนุรักษ์ภูมิปัญญาการเกษตร ท่านควรค้นหาหนังสือจากห้องสมุดจากคำว่าอะไร ตอบ ภูมิปัญญาไทย ข้อ ห้า ข้อใดคือข่าวที่ไม่ใช่เรื่องจริง แต่มีคนบางคนนำมาเผยแพร่โดยใช้คำว่าได้ยินมาว่า หรือเขาเล่าว่า หรือเขาพูดกันว่า ทำให้คนแตกตื่นเป็นกังวล ตอบ ข่าวลือ ข้อ หก อินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งมีลักษณะทำงานอย่างไร ตอบ เครื่องกับเครื่อง ข้อ เจ็ด เกมโปเกมอนโกจัดเป็นเทคโนโลยีใด ตอบ ความจริงเสริมหรือ เอ อาร์ ข้อ แปด การกำหนดหัวเรื่องข้อใดเฉพาะเจาะจงที่สุด ตอบ ปัญหาจราจรบนท้องถนนแจ้งวัฒนะ ข้อ เก้า ท่านต้องการค้นคว้าเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาห้องสมุดมีชีวิตรูปแบบอุทยานการเรียนรู้ ท่านควรค้นหาหนังสือของห้องสมุดจากคำว่าอะไร ตอบ ห้องสมุดมีชีวิต
ข้อ สิบ การค้นหาสารสนเทศหากต้องเชื่อมโยงสารสนเทศที่มีเนื้อหามากกว่าสองเรื่องไว้ด้วยกัน โดยให้มีสารสนเทศที่เกี่ยวข้องไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง นักศึกษาต้องใช้ตรรกะบูลีนในข้อใดเพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์ดังกล่าว ตอบ ออล
แบบฝึกหัดหน่วยที่ ห้า ข้อ หนึ่ง ข้อใดกล่าวถึงบุคลิกภาพภายในได้ถูกต้อง ตอบ การแสดงออกทางอารมณ์ที่ดี ข้อ สอง ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบของมนุษยสัมพันธ์ ตอบ การติดต่อระหว่างบุคคล ข้อ สาม ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของคำว่าครอบครัว ตอบ
นายเจนเคยเป็นสามีของนางไมล์ ข้อ สี่ วิธีการสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลทั่วไปคือข้อใด ตอบ การแสดงออกถึงความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ข้อ ห้า การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้บังคับบัญชาจำเป็นจะต้องมีความรู้ด้านใด ตอบ เรียนรู้เรื่องสถานภาพของตนเอง ข้อ หก ข้อใดไม่ใช่ลักษณะการแสดงออกของบุคลิกภาพภายใน ตอบ การมีอารมณ์โกรธในจิตใจ เจ็ด สมานัตตาเกี่ยวข้องกับมนุษยสัมพันธ์อย่างไร ตอบ สอนให้เป็นผู้มีความสม่ำเสมอหรือมีความประพฤติเสมอต้นเสมอปลาย ข้อ แปด ข้อใดไม่ใช่วิธีการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ตอบ ตั้งใจพูดฟังให้น้อย ข้อ เก้า ข้อใดไม่ใช่วิธีการสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลทั่วไป ตอบ ใช้สมรรถนะที่ตนมีจัดการกับวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น ข้อ สิบ เมื่อมีชาวบ้านเข้ามาติดต่องานในอำเภอ ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าหน้าที่ในอำเภอ คุณควรปฏิบัติอย่างไร ตอบ ให้คำแนะนำและเสนอความช่วยเหลือแก่บุคคลที่มาติดต่อ แบบฝึกหัดหน่วยที่ หก ข้อที่ หนึ่ง ส้มฉุนรู้สึกโกรธเมื่อเจ้านายเรียกไปต่อว่าในเรื่องการทำงาน ทำให้เขามีอาการหัวใจเต้นเร็วความดันโลหิตเพิ่มขึ้น กระเพาะอาหารและลำไส้บีบตัว จากที่กล่าวมานั้นจัดเป็นองค์ประกอบใดของกระบวนการทางอารมณ์ ตอบ ปฏิกิริยาตอบสนองทางร่างกาย ข้อ สอง ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับอารมณ์ ตอบ ในสถานการณ์เดียวกันมนุษย์จะแสดงอารมณ์ออกมาเหมือนกัน ข้อ สาม ความเครียดทำให้เกิดผลต่อร่างกายดังต่อไปนี้ ยกเว้นข้อใด ตอบ ปอดติดเชื้อ วัณโรคปอด ข้อ สี่ ข้อใดเป็นแนวทางในการดูแลตนเองอย่างเหมาะสม เมื่อพบว่าตนเองกำลังเผชิญปัญหาสุขภาพจิต ตอบ หลีกเลี่ยงการนึกถึงสิ่งที่บั่นทอนจิตใจ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ข้อ ห้า การฟังอย่างใส่ใจ มีลักษณะดังต่อไปนี้ ยกเว้นข้อใด ตอบ การสัมผัสโดยการจับมือ แตะไหล่ โอบกอดอยู่ตลอดเวลาเพื่อแสดงความเห็นใจ ข้อ หก ข้อความใดไม่ถูกต้อง ตอบ เด็กทารกไม่รู้จักการแสดงอารมณ์จนกว่าจะได้รับการสอนจากผู้เลี้ยง ข้อ เจ็ด ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่สาเหตุสำคัญที่สร้างความเครียดให้เกิดขึ้น ตอบ สถานที่ทำงานตั้งอยู่ในเขตเมือง อยู่ใกล้ชุมชน ข้อ แปด มีความรู้สึกคึกคัก มีกำลังวังชาและพลังงานมาก ทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้น เชื่อมั่นในตนเองมากร่วมกับการตัดสินใจที่ไม่เหมาะสม มีอารมณ์ร่าเริง มีความสุขเกินเหตุสลับกับอารมณ์เศร้าที่มากกว่าปกติในบางช่วง ซึ่งส่งผลกระทบต่อกิจวัตรประจำวัน ประสิทธิภาพในการทำงาน และการรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่น จากที่กล่าวมาเป็นลักษณะของปัญหาสุขภาพจิตในข้อใด ตอบ โรคไบโพลาร์ ข้อ เก้า ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของผู้ที่มีความฉลาดทางอารมณ์ ตอบ เสือดาวมักโพสต์ข้อความต่อว่าผู้ที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากตนเองในสื่อออนไลน์ ข้อ สิบ การสังเกตเพื่อให้การดูแลและให้ความช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาทางอารมณ์ และสุขภาพจิตสามารถทำได้โดยการสังเกตจากการเปลี่ยนแปลงดังต่อไปนี้ยกเว้นข้อใด ตอบ การปรับตัวเพื่อลดข้อเสียของตนเอง แบบฝึกหัดหน่วยที่ เจ็ด ข้อ หนึ่ง ข้อใดจัดเป็นวัฒนธรรมระดับชาติ ตอบ วัฒนธรรมการเคารพธงชาติในประเทศไทย ข้อ สอง ข้อใดไม่จัดเป็นพื้นฐานทางความเชื่อของไทย ตอบ ความเชื่อเรื่องพระเจ้า ข้อ สาม ข้อใดไม่ใช่พื้นฐานทางด้านการศึกษาของไทย ตอบ เน้นการลงมือปฏิบัติมากกว่าการเรียนทฤษฎี ข้อ สี่ ข้อใดจัดเป็นปัญหาที่เกิดจากการติดต่อข้ามวัฒนธรรม จากการเหมารวมและการด่วนสรุป ตอบ การดูถูกรสนิยมทางเพศของกลุ่มเพศทางเลือก ข้อ ห้า ข้อใดไม่จัดเป็นพฤติกรรมเชิงบวกอันเป็นคุณสมบัติสำหรับการทำงานในโลกสมัยใหม่ ตอบ ใช้อุปกรณ์และทรัพยากรสำนักงานเพื่อทำงานส่วนตัว ข้อ หก สังคมไทยเน้นระดับอาวุโส ห้ามใช้คำพูดในระดับเดียวกันกับผู้สูงอายุ จัดเป็นองค์ประกอบใดของวัฒนธรรม ตอบ บรรทัดฐาน ข้อ เจ็ด ข้อใดคือพื้นฐานทางด้านการเมืองการปกครองของไทย ตอบ เน้นความมีคุณธรรมของผู้ปกครอง ข้อ แปด ข้อใดคือประโยชน์ของการทำความเข้าใจวัฒนธรรมที่แตกต่างหรือวัฒนธรรมข้ามชาติ ตอบ ลดความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นในการติดต่อกัน ข้อ เก้า ข้อใดจัดเป็นปัญหาที่เกิดจากการติดต่อข้ามวัฒนธรรม จากการเหยียดอายุ ตอบ คนที่อาวุโสมองว่าคนหนุ่มสาวไร้ประสบการณ์ ไม่เคารพเชื่อฟัง เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ข้อ สิบ การกระทำในข้อใดที่ไม่สมควรกระทำในประเทศญี่ปุ่น ตอบ ผู้ชายโอบไหล่แสดงความเป็นมิตรกับผู้หญิงที่เพิ่งรู้จัก แบบฝึกหัดหน่วยที่ แปด ข้อ หนึ่ง ข้อใดระบุความหมายของชีวิตครอบครัวได้ถูกต้อง ตอบ สภาพการใช้ชีวิตของกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวพันกันทางสายโลหิตหรือกฎหมาย ข้อ สอง ข้อใดคือพัฒนากิจของครอบครัว ตอบ สมศรีเลี้ยงลูกวัยแรกเกิดด้วยนมแม่ ข้อ สาม ข้อใดกล่าวถึงสภาพครอบครัวไทยในอดีตได้อย่างถูกต้อง ตอบ ยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณี ข้อ สี่ ต่อไปนี้เป็นกลไกที่นำสู่ความสำเร็จของการวางแผนครอบครัวยกเว้นข้อใด ตอบ การเปลี่ยนแปลงค่านิยมครอบครัว ข้อ ห้า ข้อใดระบุแนวการเผชิญปัญหาชีวิตครอบครัวอย่างสร้างสรรค์ ตอบ การใช้เหตุผล ข้อ หก ชีวิตครอบครัวมีความสำคัญต่อประเทศอย่างไร ตอบ พัฒนาคุณภาพประชากร ข้อ เจ็ด ข้อใดไม่ใช่พัฒนากิจของครอบครัว ตอบ ครอบครัวเดินขบวนเรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตร ข้อ แปด ข้อใดไม่ใช่สภาพครอบครัวไทยในอดีต ตอบ ดำเนินชีวิตตามสมัยนิยม ข้อ เก้า ข้อใดกล่าวถึงการวางแผนครอบครัวที่เหมาะสม ตอบ การตรวจสุขภาพก่อนแต่งงาน ข้อ สิบ ข้อใดไม่ใช่แนวทางการเผชิญปัญหาชีวิตครอบครัวที่สร้างสรรค์ ตอบ การยอมรับสภาพ แบบฝึกหัดหน่วยที่ เก้า ข้อ หนึ่ง ข้อใดจัดเป็นสมรรถนะที่มองเห็นได้ ตอบ ความรู้ทักษะ ข้อ สอง องค์ประกอบใดของสมรรถนะที่อาจจะสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ ตอบ บุคลิกประจำตัว ข้อ สาม สมรรถนะในข้อใดที่คนในฐานะระดับผู้บริหารควรมีนอกเหนือจากระดับปฏิบัติการ ตอบ การวางกรอบทิศทาง วางเป้าหมายทางธุรกิจ และการกำหนดกลยุทธ์ขององค์กร ข้อ สี่ ข้อใดไม่จัดเป็นวิธีหรือแนวทางการพัฒนาสมรรถนะส่วนบุคคล ตอบ บริษัทขอให้เงินพิเศษนางสาวนิดไปเที่ยววันหยุดกับครอบครัว ข้อ ห้า ผู้ประกอบการที่ดีจะต้องมีคุณลักษณะพิเศษในข้อใด ตอบ มีความสามารถในการจัดการกับความเสี่ยงและรับความเสี่ยงได้ ข้อ หก การที่ครูภาษาไทยมีทักษะการใช้ภาษาไทย ทั้งในเรื่องการฟัง การอ่าน การพูด และการเขียน รวมถึงทักษะการใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ จัดเป็นองค์ประกอบใดของสมรรถนะ ตอบ ทักษะ ข้อ เจ็ด ตามแนวคิดของเดวิด แมคคิลแลน ข้อใดไม่จัดเป็นสมรรถนะที่แตกต่าง ตอบ นิดสามารถรับประทานอาหารได้ทุกอย่าง ข้อ แปด ข้อใดไม่ใช่สมรรถนะของข้าราชการพลเรือนของไทย ตอบ การมีความสามารถในการเข้าใช้เทคโนโลยีสารสนเทศขั้นสูง ข้อ เก้า ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการพัฒนาสมรรถนะของบุคลากร ตอบ ส่งผลให้องค์กรได้รับการลดหย่อนภาษี ข้อ สิบ ข้อใดไม่ใช่คุณลักษณะพิเศษของผู้ประกอบการที่ดี ตอบ ความมีสามารถในการวิพากษ์วิจารณ์ แบบฝึกหัดหน่วยที่ สิบ ข้อ หนึ่ง กระแสโลกาภิวัตน์ของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หมายถึงข้อใด ตอบ การเคลื่อนไหลของทุนสินค้าการบริการและผู้คน จนเป็นโลกที่เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่าย ข้อ สอง ข้อความงานคือเงิน เงินคืองาน บันดาลสุข เป็นความสำคัญของการทำงานด้านใด ตอบ ด้านเศรษฐกิจ ข้อ สาม ข้อใดไม่ได้เป็นการทำงานด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ตอบ การติดต่อสื่อสารด้วยโทรศัพท์มือถือ ข้อ สี่ Hard Skill เป็นทักษะการทำงานด้านใด ตอบ ทักษะความรู้ด้านต่างๆที่ใช้ในการทำงาน ข้อ ห้า ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตอบ ไม่จำเป็นต้องมีความรู้พื้นฐานด้านการจัดการทั่วไป ข้อ หก โรคระบาดที่เกิดขึ้นและมีผลกระทบพร้อมกันหลายประเทศทั่วโลก จัดเป็นลักษณะใดของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตอบ ผลกระทบร่วมกัน ข้อ เจ็ด ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ตอบ การทำงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการทุ่มเทการทำงานเพื่อเงินอย่างเดียว ข้อ แปด ข้อใดไม่ใช่ทักษะการทำงานด้วย hard skill ตอบ การทำงานที่เน้นการมีมนุษยสัมพันธ์ ข้อ เก้า ผู้ประกอบการที่ดีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควรมีทักษะในด้านใดเป็นพิเศษ ตอบ ทักษะความคิดสร้างสรรค์ และทักษะเทคโนโลยีดิจิทัล ข้อ สิบ ทักษะเฉพาะบุคคลในข้อใดมีบทบาทสำคัญในการที่จะเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง ตอบ ทักษะภาวะผู้นำ แบบฝึกหัดหน่วยที่ สิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง ข้อใดไม่จัดเป็นองค์ประกอบของการบริหารจัดการ ตอบ การเสี่ยงดวงกล้าได้กล้าเสียในการบริหารงาน ข้อ สอง บุคคลใดจัดว่าเป็นบุคคลที่วางแผนชีวิตที่ดี ตอบ ความวางแผนที่สามารถดำเนินการได้ผลตามคาดหวัง ใกล้เคียงกับความจริง ข้อที่ สาม บุคคลใดจัดการเวลาได้ดีที่สุด ตอบ ฝนวางแผนงานว่าแต่ละงานจะต้องมีผลงานออกมาเมื่อใดเวลาใด ข้อ สี่ ข้อใดคือหลักการสำคัญของการหารายได้ ตอบ ความขยันขันแข็งเพื่อให้ได้ผลงานที่ดีทั้งปริมาณและคุณภาพ ข้อ ห้า ข้อใดคือหลักการบริหารหนี้สินที่ดี ตอบ ต้องมีรายได้และการกันรายได้ให้เพียงพอที่จะชำระหนี้ในแต่ละงวด ข้อ หก การวางแผนชีวิตคือการออกแบบชีวิตประกอบหลายด้านยกเว้นข้อใด ตอบ ด้านความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและสังคม ข้อ เจ็ด ข้อใดไม่จัดเป็นเทคนิคการตั้งเป้าหมายชีวิตที่ดี ตอบ เป้าหมายที่ดีควรเป็นแผนคร่าวๆในระยะสั้นๆเท่านั้นเพื่อให้บรรลุได้ง่าย ข้อ แปด การกระทำในข้อใดไม่จัดเป็นการจัดการเวลาโดยใช้อุปกรณ์ ตอบ ในการทำงานบ้านควรทำเองโดยไม่ใช้อุปกรณ์ช่วยเพราะเป็นงานที่ละเอียด ข้อ เก้า การกระทำในข้อใดต่อไปนี้ไม่สอดคล้องกับหลักการในการจัดการทรัพย์สินทางด้านการเก็บออม ตอบ ซื้อพันธบัตรโดยเน้นกำไรมากๆในระยะสั้นไม่คำนึงถึงความมั่นคง ข้อ สิบ แนวคิดใดถูกนำมาใช้เพื่อเป็นการจัดการหนี้สินในประเทศไทยหลัง พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอบ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แบบฝึกหัดหน่วยที่ สิบสอง ข้อ หนึ่ง กระบวนการถ่ายทอดสารจากผู้สื่อสารไปยังผู้รับสารโดยผ่านสื่อ คือคำจำกัดความของอะไร ตอบ การสื่อสาร ข้อ สอง น้องแคทค้อนพี่หนุ่มพร้อมกับพูดคำว่าหมั่นไส้ ข้อความข้างต้นมีอวัจนภาษาประเภทใด ตอบ สายตา ข้อ สาม ข้อใดคือนิสัยของการฟังที่ไม่ดี ตอบ เอ จดบันทึกทุกสิ่งที่ฟังจากการรายงาน ข้อ สี่ โรงเรียนต่างๆในนิวยอร์กพร้อมใจกันเลิกขายน้ำอัดลม ลูกกวาดและโดนัทให้กับเด็กนักเรียน นอกจากนี้ยังอาจถอดเมนูอาหารอิตาเลียนบางอย่างออกจากโรงอาหารด้วย ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดจากการวิตกเกี่ยวกับพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่มีแป้งและไขมันมาก และขาดการออกกำลังกาย ข้อความข้างต้นสาระใดสำคัญที่สุด ตอบ ผู้บริหารโรงเรียนพยายามลดการขายอาหารแป้งน้ำตาลและไขมัน ข้อ ห้า ผมขอให้ท่านอายุยาวนับหมื่นปี ข้อความข้างต้นเป็นการพูดที่เน้นประเด็นใด ตอบ การอวยพร ข้อ หก การสนทนากับเพื่อน การพูดโทรศัพท์ เป็นการสื่อสารประเภทใด ตอบ การสื่อสารระหว่างบุคคล ข้อ เจ็ด คู่สนทนาของท่านพูดไร้สาระมามากกว่า สิบ นาทีแล้ว ท่านควรปฏิบัติอย่างไรจึงจะรักษาสัมพันธภาพไว้ได้ ตอบ อดทนฟังโดยพยายามแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสม ข้อ แปด การหาหมายเลขโทรศัพท์ของศูนย์ซ่อมรถยนต์ควรอ่านโดยวิธีใด ตอบ หาข้อมูล ข้อ เก้า การวิเคราะห์เพศของผู้ฟังช่วยในการเตรียมการพูดอย่างไร ตอบ ผู้หญิงชอบภาษาเร้าอารมณ์ ผู้ชายชอบเหตุผลข้อ สิบ ข้อใดเป็นหลักการเขียนส่วนสรุป ตอบ มีหลายแนวทางแล้วแต่ความเหมาะสมของเรื่อง
แบบฝึกหัดหน่วยที่ สิบสาม ข้อ หนึ่ง การเจรจาต่อรองเป็นกระบวนการสื่อสารที่มีวัตถุประสงค์อย่างไร ตอบ พูดจากันหาข้อยุติที่เป็นปัญหาโดยต่างฝ่ายต่างพึงพอใจ ข้อ สอง การเจรจาต่อรองข้อใดมีรูปแบบเป็นทางการ เพราะมีลักษณะเด่นในด้านการกำหนดจำนวนผู้ร่วมอยู่ในการเจรจาต่อรองที่ให้มีจำนวนมากและจำนวนเท่าๆกัน ตอบ การทำข้อตกลงระหว่างประเทศ ข้อ สาม สิ่งสำคัญที่เป็นอำนาจการต่อรองในการซื้อขายสินค้าคืออะไร ตอบ เงิน ข้อ สี่ การต่อรองในการเจรจามีหลักการและเงื่อนไขเกี่ยวกับสิ่งใด ตอบ การเสนอเงื่อนไขและการลดหย่อนเงื่อนไข
ข้อ ห้า กลยุทธ์สำหรับการจัดการกับความขัดแย้งข้อใดที่ช่วยสนองความต้องการทั้งของตนเองและคู่เจรจาได้สูงที่สุด ตอบ กลยุทธ์การแก้ไขปัญหา ข้อ หก เมื่อไหร่ที่ไม่ควรดำเนินการเจรจาต่อรอง ตอบ เมื่อมูลค่าการแลกเปลี่ยนมีต่ำ ข้อ เจ็ด แนวคิดชนะเท่ากับชนะมีแนวคิดหลักสำคัญอะไร ตอบ ทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่าตนเองเป็นผู้ชนะ ข้อ แปด ขั้นตอนของการปรึกษาหารือมีความสำคัญอย่างไร ตอบ ทำให้รู้จักกันและรู้ความต้องการ ความจำเป็นและความปรารถนาของคู่เจรจา ข้อ เก้า การเก็บข้อมูลมองประเด็นและจัดลำดับความต้องการเป็นขั้นตอนใดในกระบวนการการเจรจาต่อรอง ตอบ วิเคราะห์ ข้อ สิบ ข้อใดเป็นยุทธวิธีการเจรจาต่อรองที่ใช้วาจา ตอบ เสนอแนะ แบบฝึกหัดหน่วยที่ สิบสี่ ข้อ หนึ่ง ข้อใดตรงกับแหล่งที่มาของคุณธรรมจริยธรรมในสังคมโลก ตอบ ปรัชญา ข้อ สอง การต้องยุบเลิกสถาบันการเงิน ห้าสิบหก แห่งจากวิกฤตต้มยำกุ้ง พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบ เกิดจากการขาดคุณธรรมจริยธรรมของข้อใด ตอบ ผู้บริหารสถาบันการเงิน ข้อ สาม คำว่ามารยาทมีความหมายตรงกับข้อใดมากที่สุด ตอบ กาย วาจาที่สุภาพเรียบร้อย ข้อ สี่ มารยาทการขับรถยนต์ส่วนตัวในที่สาธารณะตรงกับข้อใดมากที่สุด ตอบ ปฏิบัติตามสัญญาณจราจร ข้อ ห้า พลเมืองมีความหมายตรงกับข้อใด ตอบ จุดเน้นที่อยู่การมีสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมาย ข้อ หก ความหมายของจริยธรรมตรงกับข้อใดมากที่สุด ตอบ การประพฤติปฏิบัติตามคุณธรรม ข้อ เจ็ด วิธีการอบรมขัดเกลาเรื่องคุณธรรมจริยธรรมในครอบครัวที่ดีที่สุดตรงกับข้อใด ตอบ ผู้ใหญ่แสดงความมีวินัยซื่อสัตย์เป็นประจำ ข้อ แปด ในระดับพื้นฐานที่สุด มารยาทสำคัญต่อบุคคลตามข้อใด ตอบ การพัฒนาบุคลิกภาพ ข้อ เก้า ลักษณะที่ไม่เหมาะสมมากที่สุดทางด้านมารยาทของสื่อมวลชนไทยโดยทั่วไปคืออะไร ตอบ การแสดงความเห็นชี้นำและการตัดสินความถูกผิดในประเด็นข่าว ข้อ สิบ คุณธรรมจริยธรรมของพลเมืองที่ดีในระดับโลกคือข้อใด ตอบ การช่วยส่งเสริมและพัฒนาหลักการธรรมาภิบาล แบบฝึกหัดหน่วยที่ สิบห้า ข้อ หนึ่ง ข้อใดไม่ใช่ความหมายของสิ่งแวดล้อม ตอบ สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวมนุษย์ ข้อ สอง ข้อใดคือมุมมองที่เอามนุษย์เป็นศูนย์กลางของทุกสรรพสิ่ง ตอบ สิ่งแวดล้อมเป็นเพียงธาตุหรือเครื่องมือที่มนุษย์เอามาใช้งาน ข้อ สาม กิจกรรมใดที่ไม่สามารถช่วยก๊าซเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนได้ ตอบ หยุดการซื้อสินค้าที่ผลิตขึ้นมาภายในท้องถิ่น ข้อ สี่ ข้อใดไม่ใช่การรุกรานของสายพันธุ์ต่างถิ่น อันก่อให้เกิดการทำลายความหลากหลายทางชีวภาพในระบบนิเวศ ตอบ ปลาตะเพียน ข้อ ห้า หัวข้อการตัดสินใจในการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสมกับบูรณาการลงไปในรายวิชาใด ตอบ เศรษฐศาสตร์ ข้อ หก กิจกรรมในข้อใดที่สะท้อนโลกทัศน์แบบระบบนิเวศเป็นศูนย์กลางออกมาอย่างชัดเจนที่สุด ตอบ การรณรงค์ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในระดับของบุคคล เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ข้อที่ เจ็ด แก่นของการสร้างทักษะชีวิตด้านสิ่งแวดล้อมคือสิ่งใด ตอบ บูรณาการทักษะความรู้และแรงจูงใจในด้านต่างๆ ข้อ แปด แหล่งกำเนิดที่ใหญ่ที่สุดของมลพิษทางอากาศคือข้อใด ตอบ ควันจากท่อเสียรถยนต์ ข้อ เก้า การจัดการสิ่งแวดล้อมแบบใดที่สอดคล้องกับแนวทางของเป้าหมายการพัฒนาอย่างยิ่ง ตอบ เน้นการพิจารณาว่าการจัดการสิ่งแวดล้อมนั้นจะต้องทำให้ทั้งมนุษย์และสิ่งแวดล้อมอยู่ร่วมกันได้ ข้อ สิบ รัฐธรรมนูญฉบับใดที่มีการระบุเรื่องสิทธิชุมชนในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติร่วมกับรัฐปรากฏอยู่ชัดเจน ตอบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ